23ครับ ผู้จัดการทีมเชิดศักดิ์จันทรารักษ์ ผู้ฝึกสอนสมบัติศรีไทย ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเฉลาเสาวยง
ไปแล้วครับมาแล้วครับวิ่งนำทางมาเลยครับสำหรับทางด้านของชัยศรีตวัดเข้ากลางโยกแม่ลูกนี้วัฒนะแล้วก็มีตัวเติมขึ้นโอ้โหชาไปนิดหนึ่งครับไปนะครับโอ้โหลูกนี้ต้องระวังวัฒคิดแล้วก็ไปได้ด้วยครับสำหรับประสิทธิ์อะไรเอ่ยประสิทธิ์สุขคิดโอ้โหดูครับลูกนี้ลึกเกินไปไปถึงมือผู้รักษาประตูต้องออกแรงครับโกวิทสายเสมาสถิตเปิดขึ้นมาเก็บบอลได้นี่ครับตัวนี้ครับสำหรับบัณฑิตไปดูครับจังหวะของแกครับบัณฑิตซ้ายควายมาที่สวยครับให้มาเรื่องโอ้ย super save นะครับโง่สำหรับโกวิทบุตรราช อยู่ที่ทางด้านวัฒนะเป็นสุขวัฒนะจิตรกรผลงามตัดเข้ามาโอ้โหยุคนี้วัชรินทร์ไปที่วัฒนะยอมไหลเข้ามาเอ้าตัดติดอุ้ยบอกแขนกัปตันทีมนะครับ ยกหนีออกมาไม่ติดสิริภพ ปัดโอ้โหดูครับความ speed ต้นตวัดเข้าไปมีหรือเปล่าลูกนี้ไปโอ้ยมา โอ้โหวัชรินทร์ วัชรวิทย์นะครับขออภัย วัชรวิทย์นี่ให้ไปที่ทางด้านคนนี้สุดยอดมากครับวัฒนะเป็นสุขวัฒนะสับเท้าวัฒนะไหลเข้ามากลางจะอยู่ที่อิสเรศดูครับตัดสินใจครับไปครับ โอ้โหลงไปล้วงลูกไฟในไปที่บัณฑิตนี่ครับโอ้ไขว้เท้าได้สวยครับเอาละครับบัณฑิตยกไปปัดมุมวี นักเรียนของเรา โมเช็ดไปลูกนี้วัชรวิทย์โอ้โห ข้างครับ
ต้องขอบคุณผู้จัดการทีมต้นมหาเฮงครับที่ ใส่เสื้อที่ไม่คล้ายกับนัก
โอ้โห
ธีรเชษฐ์นี่ก็ยืนขาแข็งแล้วครับยืนเยี่ยว เจ้าธีรเชษฐ์ ดูครับออกขวาไปอีกแล้วครับ โยกเข้ามาโอ้
โอ้โห มา โอ้วัชรินทร์ทูลแสงของบอลเล่เลยครับ
สันโตสันโต
โอ้โห เข้ามา นี่ครับตัวนี้ครับดักมาเดี๋ยวโอ้โห
โอ้ สถิตสายเสมา
ความพยายามของแกครับ
โอ้ ลูกนี้
โอ้ ชัยสุวรรณ
จะเล่นยังไงลูกนี้
ไอ้หนุ่มออมสินอีกคนหนึ่งครับเปิดขึ้นไปลูกนี้อุ้ยเตะทิ้งออกมาครับผิดที่สมาสติ
ช่องไหน ไป
ยังอยู่ที่วัชรวิทย์ยกมาโอ้
เอา
ย
ไม่ยิงแค่
โอ้ ไปไหน
ชั่งตวงวัดไม่ยิงใช่ไหม
พระเดชโอ้โหพระเดชจิตคง
นาทีที่30ครับโอ้โห
โอ้โห ต้องพยายามต่อครับต้นมหาเฮงครับให้กำลังใจครับอยู่ที่ทางด้านของจังหวะนี้วัชรินทร์ไหลไปอยู่จังหวะนี้เอาเลยครับไม่ได้ครับตัดเข้ามาบอลอยู่ที่ประเดชก็เข้ากลางเบิ้ลกลับมาอีกครั้งหนึ่งประเดชไหลออกมาเอาครับจะโต้กลับมามาตระกลับขวาประสิทธิ์ยกไปแล้วก็ให้มาแล้วเมื่อจีพล มาเร็วเลยครับประสิทธิ์จะไปยังไงเอ่ยประสิทธิ์ตวัดไปหน้าประตูลูกนี้ อยู่ที่อิสเรศเปิดลูกนี้เรียบๆครับนิดหนึ่งครับ นัชเชียพลดาวศรีเปิดขึ้นมาเอาแล้วเบียดแย่งกันอยู่ครับลูกนี้โอ้โห
ลูก
ลายพรางนี่ต้นมหาเฮงโยกไปแล้วก็ลูกนี้ขึ้นโกงอุ้ย ดิดมันดิดตัดเข้ามากระโอ้โหเบาไปครับ วิสิตของทางด้านชั่งตวงวัดเก็บบอลได้เอ้าให้บอลไม่ดีครับบอลมาอยู่ที่ประสิทธิ์ไหลมาลูกนี้ว่ายังไงเอ่ยจังหวะอุ้ยบางให้ดีครับตะกอนจิตตะกอนยกเก็บบอลได้เลยครับสำหรับทางด้านของวัชรินทร์จิตรกรจะให้มาที่นี่ครับวัชรวิทย์ไปเองครับลากอู้ดูครับความขยันของแกนี่ครับลากโอ้ยทันหรือเปล่ายังเอาลูกนี้ต้องเคลียร์มาครับโอ้ยเกือบไปครับไม่งั้นเป็นเรื่องเหมือนกัน
รักษากฎระเบียบ
ทีนี้ทางด้านโอ้โหดูครับจิตรกรแล้วก็วัชรินทร์
ความเร็วของมันดูครับ
ตวัด เจ้าสันโตโอ้ย
โอ้ ย
มา ผ่านหน้าประตูไปแบบเสียวไส้เลยครับ อยู่ที่วัฒนะ โยกมาลูกนี้ขึ้นโค้งครับวัชรวิทย์
โอ้ย
อยู่จังหวะนี้ครับ ดูแล้วจังหวะปัดออกมาโอ้โหปัดทิ้งออกไปได้ครับผู้รักษาประตูครับ พีพัฒพงษ์ยกมาโคกปุ้ย ต้นมหาเฮง ขวางมี ยกหนีมาแล้วก็เก็บบอลได้ด้วยครับอุ้ยลูกนี้ว่ายังไงเอ่ยพลิกมาไปได้ไม่มีใครครับติดที่วิสิตเปิดบอลขึ้นมาทันทีครับให้มาที่อิสเรศชาไปนิดหนึ่งโดนเบียดแย่งไปได้ไหลไปหาเพื่อนลูกนี้เอ้าไม่รู้กันติดที่วิสิตเปิดมายังติดบล็อกเอาเลยครับแถวสองมีไหลไปขวางจังหวะนี้ว่าไงล็อกมาซ้ายซ้ายซ้ายเอาซ้ายขวาทีโอ้โหสามารถจังหวะเติมขึ้นมาแล้วเกี่ยวไม่ได้ครับมีโอกาสยิงไม่ได้ครับโอ้โหต้องเตะทิ้งขึ้นมาเอาเลยครับยังมีอยู่ที่จังหวะนี้เก็บบอลได้ครับของทางด้านประสิทธิ์ไหลมาไม่พ้นครับติดที่วิสิตตัดทิ้งออกไปก่อนนะครับโอ้ติดที่ศิรภพกันรงค์นี่ครับอิสเรศตัวประสานงานหนีมาที่วัชรินทร์ เจ้าสันโตสให้มาที่ ทางด้านจิตรกรพงงามเอ้าจับบอลไม่ดีครับอิสราเอลเอ้าจังหวะนี้ติดที่เชียพล หนีออกมาได้ครับนัทเชียพลตัดเข้ามากลางดึงจังหวะเอ้าติดที่วัชรินทร์เลี้ยงขึ้นไปเรียกการยิงไม่ยิงโอ้ยช้าไปนิดหนึ่งครับมาครับตัดกองมาได้ครับด้านของธงชัย ย้อนไปก็ไม่ผ่านครับติดดักออกมาครับเก็บมาได้อยู่ที่วัชรินทร์ยกหนีออกมาลูกนี้ ไม่ โอ้โหพยายามเหมือนกันครับ
ขาขวา
ยกไปลูกนี้โขกทิ้งออกมาได้ครับยกจังหวะนี้ ตัดเข้ามาเติมขึ้นมาไม่ได้ครับก็ไปติดที่รัชพลมาดีโอ้พลิกได้สวยครับลูกนี้สุดยอดมากครับชยุทธมา ชยุทธพงษ์ไหลมานี่เลยจังหวะสุดท้ายโอ้โห ติดที่ศิริภพบรรณรงค์อ้าวให้ไปที่เสด็จโอ้โหวันนี้เหนื่อยครับสองประสานงานของทางช่างตวงวัดตัดเข้ามาเก็บบอลได้ที่วัชรินทร์โอ้โหไม่ถึงครับ
เคลียร์
โอ้โหปัดออกไปได้ครับ
จอมคลาสสิกอีกคนหนึ่งครับเดชทรอุ่นใจครับเจ้าอัน
ตัดสินใจโอ้โหเปิดมุดไม่มุดครับโอ้โหดูครับ
เจ้าด่าง จากแกใหญ่โอ้โหดูสับขาครับ มาอิสราเอลยิงลูกนี้แม่
โอ้
มีวัดระยะแล้ว อิสราเอล นุบโอ้โห
แต่จากด้านกราบขวาครับ ไหลมาได้สวยครับลูกนี้โอ้โหจังหวะแม่
โอ้
โอ้โห
แม่
ชยุทธพงศ์
เบรก ช้าช้าก็โดนโฉบสิครับ
โอ้โหตัดสินใจ น่า
แกอ่านเกมตลอดครับสำหรับผู้รักษาประตูคนนี้ครับ สมาธิค่อนข้างดีครับ
โกวิทบุตรราช
เวลายังไม่จบ บอกเวลา
โอ้
ยังไม่จบบอกแล้
ยเอาแล้วครับโอ้โห
ว
โอ้ยมหาเฮงครับนี่ครับ
มีครับเอาทำจนได้ครับเอาละครับฟื้นมาแล้วฟื้นมาแล้ว
โอ้ ย ไอ้ ลูกช่างทองครับโอ้โห
เอาคุณลิงเบรกครับโอ้โห ต้องเดี๋ยวดูอาการผู้รักษาประตูก่อนครับ เป็นหนังเรื่องยาว
ว่ากันไป บอลไปถึงเดชธร อุ่นใจครับนี่ครับเพลย์เมเกอร์วิชิตวันดีจะไปทางไหนดีเอ่ยครับ โยกมาเอ้ามาเข้าทางบอดีครับจังหวะนี้ดีดขึ้นมาอยากดักบอลได้ดีดไปลูกนี้แบบเนื้อแน่นๆยิงตัวกันไปโอ้ย
อย่าไป
โอ้ จังหวะนี้ว่ายังไงเลยตั้งป้อมแล้วครับสำหรับทางด้านมนตรี มีตัวเติมขึ้นมาเอ้าไม่มีใครจังหวะนี้เปรียบพลิกไปยิงตัดเข้ามาตรง
โอ้ย
ครับไหลเข้ามากลางบอลอยู่ที่เดชธรอุ่นใจเดชธรไปแล้วก็จังหวะโอ้โห
โอ้โห มาครับย้อนมา
โอ้โหวางมาครับตัดยาวขึ้นมาหน้าปากประตูมงเช็ดลูกนี้ตรงตัวครับ
แข่งเสร็จก่อน
โอ้โหตัดสินใจเลยครับเปิดขึ้นมาตัดลุยเกี่ยวมายิงตัดเข้าไปแล้ว
โอ้ โห
นี่แหละครับลูก set play ลูกนี้ครับ
โอ้โหเจ้าซานโตสยกมาครับแล้วเจ้าแจ็คหยองแม่สกิดมาเข้าทางวัชรวิทย์
โอ้โหอยู่ไม่ได้นะครับร่างกายอาจจะยังไม่สมบูรณ์แต่ไปด้วยใจโอ้โหนี่โมง นี่ครับดูครับไม่มีคำว่าเหนื่อยสำหรับคนนี้ครับจิตรกร เจ้าวัชรินทร์เอ้าวัชรินทร์พลิกมาได้สวย จังหวะจะให้มาคือกลับมาที่เดชธร เดชธรโอ้ดึงบอลช้าแล้วก็ย้อนกลับหลังมาตั้งป้อมเอาแล้วตรงนี้ว่าไงเอ่ยท้ายจังหวะเห็นท่าไม่ดีครับหัวทิ้งขึ้นมาเก็บบอลได้ด้วยครับแถวสองเอาละตัวบีโอนวิ่งเลยทุกบอลจังหวะมายังได้อยู่ครับที่ต้นมหาเฮงพยายามมาครับไหลมาได้สวยครับมาที่ธงชัยจังหวะตัดเข้ามาเบียดแย่งกันอยู่ครับสำหรับเสริมโดนตัดทิ้งขึ้นมาจิตรกรเอาบอลลงได้สวยครับตัดเข้ามากลางเข้าทางที่เดชธรปั๊มบอลกันพุทธศิลป์ได้เปรียบเรียบต่อมาครับอยู่ที่ทางด้านของอิสราเอล้
โอ้ โอ
โอ
ยครับ
้
ลูกนี้ ไม่ได้ครับลูกนี้โดนเลยครับ
ซ้ายของแก ยกโอ้โหมาแบบเรียบๆครับลูกนี้ว่าไงพลิกมาไม่ได้ออกไปยกคราวนี้ยกมาสูงว่ายังไงโอ้โห
โอ้ ย
ทิ้งออกมายังไม่พ้นอันตรายครับตัดเข้ามาครั้งหนึ่งอยากจะได้บอลหลุดดีเพื่อจะกลับขวาเอาละครับจังหวะนี้ว่าไงเจ้าบูเปิดหนีออกมาครับไม่ได้ครับ
ตัวที่
จังหวะเปิดขึ้นมายกมาแล้วรีบมงทิ้งออกมาได้ครับโอ้โหเกลบวิ่งไปเก็บบอลเลยครับอิสราเอลระเบียงขึ้นมาดึงช้านิดหนึ่งครับจังหวะล็อกไปได้สวยนะครับอิสราเอลดูครับมาระเบียงขึ้นมาท่ากลับซ้ายมีรันเวย์ให้วิ่งครับโอ้โหทางเรียบด่วนทางชนประทานยังมาถึงลูกนี้ตัวยังไงปัด
โอ้
โอ้ย
ย
ปุณณพัฒน์โยนขึ้นมาเก็บบอลได้ครับสิริภพ ยืนเข้ามาเก็บมาอยู่ที่ทางด้านของธงชัยไหลเข้ามาแล้วหุ้ย แล้วก็โอ
โอ้ยบีบสุดแล้วครับไม่ทันครับมิตรภาพที่ไหนยิ่งใหญ่ก็เท่ากับมิตรภาพบนสนามฟุตบอลตรงนี้ครับขอโทษขอโพยครับจังหวะไหนที่ผิดพลาดไปก็ขอโทษกันไว้ตรงนี้ครับ
ขอบคุณผู้สนับสนุนการถ่ายทอดสดครับ
ก็นี่ครับความน่ารักความสุดยอดของทั้งสองทีม
NH Garment Design ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับน้องๆชื่นชมครับทั้งผู้จัดการทีมทั้งสองทีมครับผู้จัดการทีมต้นมหาเฮง
ออกแบบเสื้อพิมพ์ลาย ชั่งตวงวัดครับ งวดหลีแบตเตอรี่ครับ สันติภาพฟาร์ม
แล้วก็ผู้จัดการทีมของช่างตวงวัด
แล้วก็ มงคลสืบเสาะเสมอครับ
และขอบคุณนัก